สวัสดีค่ะ หลายคนชอบถามว่าอ่านหนังสืออะไรบ้าง เพราะว่าเวลาจะเริ่มคลิปอะไรชอบเอาหนังสือมาโชว์ว่าคลิปตอนนี้เอามาจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเนื่องในโอกาสสัปดาห์หนังสือหรือว่างานหนังสือช่วงเนี้ยเป็นโอกาสอันดีเลยที่จะมาโชว์กันดีกว่าว่าตกเป็นเหยื่อการตลาดอะไรมาบ้าง เห็นตั้งข้างหน้านี้ทั้งหมดนะคะ คือขอบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ซื้อเรียกว่าน้อยเลยนะ ถ้าเทียบกับปกติเนี่ย งบประมาณทั้งหมดนี่ประมาณ สองพัน บาทนิดๆ สถิติสูงสุดที่เคยโดนไปคือน่าจะเกิน ห้าพัน นะ ขอบอกก่อนเลยว่าทั้งหมดนี่นะคะ บางส่วนเป็นซีรีส์ที่ติดตามมานานเคยอ่านมาก่อนแล้ว บางส่วนสำนักพิมพ์คุ้นเคย บางส่วนไม่เคยอ่าน คือเห็นแล้วก็หยิบเลย หรือว่าบางส่วนก็ซื้อมาเป็นหนังสืออ้างอิง คือไม่ได้อ่านทั้งหมด แต่เก็บไว้เผื่อแบบสงสัยอะไรเมื่อไหร่ก็เปิดได้ทันที ส่วนใหญ่บางเล่มจะสมัยนี้จะเป็นซื้อเพราะว่ารู้จักนักเขียนหรือว่าติดตามนักเขียนคนนี้มานานอะไรอย่างนี้บ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดแรกเลยก็เป็นชุดที่ติดตามมานาน ติดตามมาตั้งแต่แบบว่ามัธยมอ่ะ ก็คือการ์ตูนไทยเรื่องบอยค่ะ ครั้งนี้สำนักหนังสือเขาออกมาสองเล่มก็คือ Face Boy กับ fifteen Boy Anniversary ก็คือปีนี้เขาครบปีที่สิบเก้าแล้วเนาะ ก็จะเป็นการ์ตูนคนไทย น่ารักเฮฮาเบาๆสบายๆเนื้อหาข้างในก็บางๆ สารภาพว่าปกติทุกครั้งที่กลับจากสัปดาห์หนังสือตั้งแต่มัธยมแล้วจะอ่านบอยเป็นเล่มแรก เพราะว่าอ่านจบเร็วที่สุดสถิติก็คือประมาณว่าแบบกลับมาจากงานหนังสือครึ่งชั่วโมงก็อ่านจบแล้วอะคือเป็นคนอ่านหนังสือเร็วนะ ไม่ใช่ว่าหนังสือเขาน้อยขนาดนั้น เป็นคนอ่านเร็วมาก ทั้งหมดนี่ที่เห็นเห็นเนี่ยถ้าไม่ขี้เกียจก็ไม่เกินอาทิตย์น่าจะจบ อ่ะ ต่อไปก็คือเล่มนี้คือฉันอยากอะไรเนี่ย ฉันอยากเป็นหอยรวมเรื่องอินดี้แฟนตาซีลำดับหนึ่งหอย เนี่ยของชุนสุวรรณชุนสุวรรณนาถก็เป็นรุ่นพี่ที่คณะ แอบได้เห็น sample เล็กน้อยในเอ่อแฟนเพจแล้วสนใจก็เลยซื้อมาค่ะ แล้วก็ไม่มีสำนักพิมพ์นะเล่มนี้คือเขาพิมพ์เอง เล่มถัดไปเป็นสองเล่มจากสำนักพิมพ์ในตำนานที่ติดตามกันมาตั้งแต่เด็กแล้วได้ข่าวว่าบึ้มไปแล้วในเร็วๆนี้ แต่ว่าเห็นมีบูธอยู่คาดว่าจะลด last stock คือเจ็บช้ำมาก Bliss ค่ะ เป็น J-Light Novel สองเล่ม อันนี้เป็นเรื่องปริศนาโลกหอคอย อันนี้ก็เล่มเก่าแล้วแหละ แต่ไม่เคยอ่าน ปกติอ่านแต่แบบว่ายมทูตสีขาวนู่นนี่นั่น คือซื้อมาเล่มละร้อยกว่าสองร้อยอะ ตอนนี้เห็นลดเหลือเล่มละยี่สิบห้าบาทน้ำตาจะร่วง ก็เลยจำจำเป็นต้องจะจำเป็นจะต้องเป็นเหยื่อการตลาด แล้วก็ซื้อสักเล่มในเซ็ตพวกนี้กลับมา พอคิดว่าน่าจะชอบแล้วแหละสไตล์ตามส่วนมาก J-Light จะอ่านแล้วมีความสุขนะ เสียใจเล็กน้อยที่เรื่องที่ตามทั้งหลายอ่านไม่จบนะ ขอบอกใครก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเติมเลยเถอะ ต่อไปก็เป็นเรื่องหนักๆกันนิดนึง ก็จะเป็นเซตนี้ของสำนักพิมพ์โปรดสำนักพิมพ์หนึ่งเลย ก็คือสำนักพิมพ์สันสกฤต เดิมเนี่ยเคยอ่านเรื่องเจ้าหญิง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อสิทธิสตรีในซาอุดิอาระเบียอยู่ ก็เจ้าหญิงก็ออกถึงภาคสามแล้ว รอบนี้ก็ไปซื้อภาคสามมาเป็นเล่มตอนต่อ สำนักพิมพ์นี้เขาจะพิมพ์พวกแบบว่าเกอิชาอะไรพวกนี้คือพวกแบบว่า เออตีแผ่โลกอะไรอย่างงี้ด้านที่ด้านมืดของโลกที่คนไม่ค่อยเห็นสิทธิสตรีบ้างสิทธิของพวกด้อยโอกาสบ้างพวกขันทีคนสุดท้ายอะไรเงี้ยจะออกแบบ แนว อิงอิงประวัติศาสตร์เล็กน้อย หรือว่าอิงชีวิตคนอย่างงี้เล่มต่อมาเล่มนี้ที่ซื้อมาไม่ได้อ่านเลยก็คือบาดแผลซากุระเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงในยุคที่แบบว่า เด็กลูกครึ่งญี่ปุ่นในยุคที่อเมริกากับญี่ปุ่นตีกันช่วงสงครามโลกที่มีการบอมเพิร์ลฮาร์เบอร์กันนะคะ เล่มถัดไปก็ จดหมายลับไปเหอ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตหญิงจีนในมณฑลหูหนานอันไกลในศตวรรษปลายศตวรรษที่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น น่าจะเป็น ขนบความคิดเกี่ยวกับผู้หญิงมัดเท้าในยุคที่แบบว่า ขงจื้อ ฟุ้งเอ่อรุ่งเรืองที่แบบว่าผู้หญิงต้องเกิดมาเชื่อพ่อโตไปเชื่อสามีแก่ไปเชื่อลูกชายอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่พูดถึงบ่อยๆตามพวกขนบความเชื่อจีนก็เลยซื้อมาไม่ได้ลองอ่านว่าเป็นยังไง ถ้าอ่านแล้ว work อะไรยังไงเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ฟังต่อไปก็สำนักพิมพ์ที่ค่อนข้างมาแรงตอนนี้เลยก็คือ Salmon กับบันบุ๊กนั่นเอง ซื้อมาทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันอันนี้ก็เป็น สินซิตี้เล่มใหม่ของพี่แอนหรือว่าไอแอนแห่งเว็บฟอนต์เลยก็คือติดตามผลงานเขามาตั้งแต่ Slot Machine ละ ชื่นชอบในความชิลและ เอ่อลักษณะการใช้ชีวิตอันตรงกันอย่างเหลือเชื่อตรงมาก แล้วก็เลยไปซื้อเล่มแรกของเขามาซึ่งยังไม่ได้ซื้อเลยคือป๊าป๊าพองพิภพนะคะ สองเล่มด้วยกันเดี๋ยวอ่านแล้วว่าได้ยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันนะ แล้วก็เล่มถัดไปของเซเลบริเตอร์อีกคนนึงค่ะ นี่ เรียนหมอหนักมากของกูเพลียนั่นเองโดยพี่เพลีย ก็ ติดตาม Twitter พี่เขามาหลายปีก็อ่านกันเล็กน้อยนะให้กำลังใจกันไปในฐานะคนอยากเป็นนักเขียน เล่มถัดไปเป็นเล่มของเพื่อนในคณะที่ เรียนเอกเดียวกันมาแล้วก็ออกหนังสือไปแล้วหลายเล่ม Monster Piece ของสัตรวีนั่นเองก็ยังไม่ได้ลองอ่านเหมือนกันเดี๋ยวอ่านแล้วได้ยังไงเดี๋ยวมาว่ากันแล้วกัน เซตถัดไปจะเป็นเล่มที่จะเป็นเซตที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย mainstream เท่าไหร่นะคะเป็นความชอบส่วนตัวเล่มแรกคือคัมภีร์ทีปวงศ์ นะ คัมภีร์ทีปวงศ์เนี่ยจะเป็นตำนานว่าด้วยการประดิษฐานพระพุทธศาสนาในลังกาทวีปก็เป็นคัมภีร์เก่าแก่หนึ่งว่าด้วยแบบประวัติพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกานั่นแหละ เล่มถัดไปเป็นปลาบู่ทองกรสวดเพราะฉะนั้นพอจะเดาได้เนอะว่าหลังจากนี้ไม่นานจะมีคลิปเล่านิทานอะไร ก็ซื้อมาสะสมไว้ประดับชั้นหนังสือวรรณคดี คือเป็นโรคจิตชอบแบบว่ามีวรรณคดีอยู่ในชั้นเยอะๆ เวลาอยากอ่านอยากอ่านอะไรไม่ชอบยืมห้องสมุดเพราะว่าแพ้ฝุ่นจากหนังสือห้องสมุดแล้วแบบผื่นขึ้นอะไรเงี้ย นี่ไม่ได้กระแดะนะผื่นขึ้นจริงๆ ก็เล่มถัดไปคือพิกุลทองค่ะ เป็นบทละครนอกเรื่องพิกุลทองก็ซื้อมาประดับชั้นหนังสือเหมือนกัน เล่มถัดมาเป็นหนึ่งร้อยปีวรรณคดีสโมสร คือช่วงนี้เป็นช่วงครบหนึ่งร้อยปีวรรณคดีสโมสร ข้างในก็จะเป็นบทวิเคราะห์วรรณคดีมากมายจากอาจารย์ทั้งหลาย ผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดี สี่เล่มนี้ก็ซื้อมาจากกรมศิลป์ จะเป็นบูธกรมศิลป์ ขอบอกว่าสี่เล่มนี้เป็นสี่เล่มที่หนาที่สุดหนักที่สุดแต่ถูกที่สุดนะ หนังสือวรรณคดีเป็นหนังสือที่ราคาถูกมาก ถ้าเกิดซื้อจากกรมศิลป์ แนะนำเลย ก็ครบแล้วของสัปดาห์หนังสือครั้งนี้ที่ไปโดนมา เบาๆไม่เยอะแยะอะไรมาก แค่แบบว่า เดี๋ยวตั้งให้ดู เบาๆไม่มีอะไรมาก แค่พอมาตั้งมันสูงขนาดเนี้ย อุ๊ย อ่ะ ให้ดูเลย ประมาณนี้ ก็แค่นิดหน่อย กี่เล่มเนี่ย สิบหกเล่มด้วยกันค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นรีวิวเล่มไหนเป็นพิเศษ บอกไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย